เมื่อยืนอยู่ในแสงคุณจะปลอดภัยจากมัน เมื่อคุณอยู่ในความมืดมันจะหาคุณเจอ อะไรเนี่ยพลังงานถูกปิดค้นหาเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อรีเซ็ต เราจะต้องหาถ่าน 14 อะไรอ่ะ แล้วไอ้นี่ไม่ไปอ่ะ ไปก็ได้วะ อุ๊ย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 ทำไม อุ้ยเหี้ยอยู่ข้างหน้ากู โอ้ย ได้กุญแจแล้วจะตายจะตาย เฮีย ถึงแล้วตายปั๊บ เฮ้ยศพใครอ่ะแม่งหล่อจัดเลยคนเนี้ย มาอีกแล้ว อย่าออกไป แล้วเมื่อไหร่มันจะไปอ่ะ อ้อมดีกว่าเราอ้อมมันดีกว่า นี่ไงอื้อไปแล้วน่ะ เราต้องไปรีเซ็ตไฟ เดี๋ยวแล้วทุกคน แบตเตอรี่ ก้อนแรก โอเค ก้อนที่สอง 14 ก้อนเลยเหรอ เหี้ย ก็มันบอกว่าถ้า อยู่ในแสงเราจะปลอดภัย เอาไฟดับ เฮ้ยมีคน เราไปดู อะไรต้องใช้อะไรโอ้โหต้องหาของมานั่นอีกมาขายอีก เวนและอู้เลยดังอู้เลย แล้วประเด็นคืออยู่โคตรไกลเลย ฮะ ไม่ไอ้เหี้ยเบื่อไอ้เหี้ยไฟมึงดับอย่างนี้ไม่ได้ มาแล้วมาหาเราแล้วมาหาเราแล้ว แต่ไม่น่าทันไม่น่าทันเราหรอกเราน่าจะเข้าก่อนอุ้ยเอ้า เอาดับพอดีเลย เฮ้ย ทำไมมันไขไม่ได้อ่ะ มันไขไม่ได้ อะไร หรือว่าเราทำผิดวะ เราอาจจะทำผิดก็ได้ เออ โอ้โห โอ้ยไฟอย่าเพิ่งดับ โอ้โหโคตรเหี้ยเลยอ่ะจริงๆโคตรเหี้ยเลย ไฟมึงดับได้เหี้ยมาก มาทางเราอ่ะ กูเข้านี่แล้วกันกูตายไหมเนี่ย โอเค อันนี้มันมืดแต่มันเข้าไม่ได้ อ๋อฮะอ๋อฮะมันต้องมีคนล่อ ถูกแล้ว มันเดินกลับไปกลับมาทำไม ไอผีโยกเยก เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เนี่ยไอเนี่ยมันก็ต้องไปงัดตรงนั้นแหละจริง ไม่ได้มีทางอื่นแล้ว โอ้โหแม่ง มันยากตรงที่ว่าพื้นที่มันแคบ อ๋อไม้เปล่างัดไม้เปล่าเมื่อกี้แวบๆเนี่ยนี่ เอองัดไม้ ไม่ใช่งัดไอ้นั่นงัดไม้ อันนั้นน่าจะเป็นไขควงปะ กุญแจสีเหลือง โอ้โหสีชมพูต้องมาไขตรงนี้ หมายความว่าเราต้องจำ ออกได้ปะเออออกได้ออกได้ สีเหลือง น่าจะไปทางขวาไหม อันนี้ไม่ใช่ โหมึงดับได้เหี้ยมากเลย เหี้ยเราดวงเราแม่ง หลายรอบไปนะตรงเนี้ย ลิงลิงลิงจักจักลิงจักจัก เดี๋ยวคุณนายมึงไม่ได้ออกหรอก เปิดสิครับนี่แหละ อันนี้แหละนี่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 แหละ ต้องไปไข กลับไปแล้ว คุณพบแบตเตอรี่เราพบแบตเตอรี่ทั้งหมด8ก้อน ใช้ทั้งหมด14ก้อน อย่ามานะจ๊ะ อาฮะอาฮะ นี่แหละต้องได้ ก้อนที่9แล้วก็ต้องพกกุญแจด้วยนะไม่งั้นไปต่อไม่ได้นะ แหมใช้รหัสครับ เชี่ย เนี่ยสีแดง รหัส รหัสรหัสรหัส กุญแจสีแดงเนี่ยมันจะได้เป็นกุญแจสีชมพู หรือเป็นรหัส สมาลุ้นอีกนะ สีแดงอยู่ไหนวะจำไม่ได้ว่ะ สีแดงอยู่ไหนวะจำไม่ได้ อุ้ย อุ้ยเชี่ยเกือบแล้วไง เฮ้ยมันไปแล้วไม่ใช่หรอมันกลับมาไวจัง อีก3ก้อนก็ครบแล้วอีก3ก้อน น่าจะอยู่ตามห้อง สีแดง ตอนนี้หาประตูสีแดง เหี้ยดับอีก เราน่าอยู่ใกล้สุดแล้วเอ๊ะมีคนอยู่ใกล้ เจ๋งมากเลยเพื่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอเคอยู่อย่างนี้ยังได้อยู่อย่างนี้พอได้แต่มันก็ใกล้เราเกินเอ้ามึงอะไรเนี่ยไปกลับทำไมเนี่ย ออกไปได้นะออกน่าจะโดนนี่ไงจริงด้วย ไม่ใช่ว่ะทางนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ นี่ไง ลาวา มีกุญแจหรือเปล่าวะเนี่ย คิดว่าพอเราได้กุญแจน่าจะต้องเป็นเข้าห้องสี อะไรวะ ไปชมพูปะมันจะมีชมพู แล้วก็ห้องประตูสีแดงเอ้ยประตูสีขาวอะแต่ว่าต้องใช้รหัส นี่ไงสีชมพูจริงด้วย ประตูสีชมพูอยู่ไหนวะ <laughs> ประตูสีชมพูอยู่ไหน มันเป็นประตูที่เราเคยเข้าไปแล้ว เราเคยเข้าแล้ว ห้องนู้นไหม ไปดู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  เฮ้ยประตูสี เหลืองไม่ใช่อันนี้มันสีเหลือง ประตูไหนวะ โหไอ้ที่นี่มันอะไรวะเนี่ยพวกมึงอะไรเนี่ยทั้งจีนทั้ง อะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้ว อุ้ยไอ้เหี้ย เกือบ ไอ้นั่นมันตายแทนเราไหม แต่ไม่เห็นศพอะ ดูดิแต่ละคนที่มาไอ้พวกอะไรเดอร์ โอ้ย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 เกือบ อะไรเปลี่ยนละ คนก็เยอะจังแยะแม่งไม่ไล่ อยู่เมื่อกี้อยู่กันบานเลย นี่ไงประตูสีเขียวอยู่ ประตูสีเขียวอยู่ทางขวาสุด ใช่ป่าวะ โอเคเจอท่อน่าจะใช่น่าจะใช่ ใช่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  ปั๊บ กุญแจ ออกได้ไหม ได้แหละ โอ้ อุ้ย โอ้ โหขี้มันดับมึงดับ มันดับได้เหี้ยมากอะเมื่อกี้ ทำไมตั้งชื่ออย่างนี้ ไว้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่แหละ ฉลาดมาก เอาดิเอาดิเอาดิ รหัส032เอ้ย0320 0320 0320 0320อันนี้นี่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 ใช่ไหม น่าจะใช่แหละเอ้ยแต่ไอ้นี่เราครบแล้วนะ แต่ด่านเราจะไม่ครบ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อุ้ยแต่นั้นว่าไอ้ผีอยู่ขวาสุดเลยปะเนี่ย มันหาเราไม่เจอเนี่ย ไม่ใช่อีกแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่ไหนอะ อยู่ไหน โอ้โห ไปก่อนได้ไหมไปก่อนได้ไหมไฟมันดับไฟมันดับ ไอ้นั่นมันล่อผีไม่นั่นน่ะ ไม่ได้วะอยู่ใกล้เรา เอ้ยไอ้นี่หรือเปล่า นี่อันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าเออเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ไม่รู้ใช่ไหมใช่ไหมไม่รู้ เอ้ยใช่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 แต่รหัสอะไรวะกูลืม <laughs> 4 ตัว 0320เออ ดีนะรหัสมันแบบว่ามันให้ง่ายๆ 0320 จำเป็น คุณสามารถขึ้นลิฟต์และหลบหนีหรืออยู่และต่อสู้กับ monster สู้ทำไมอะสู้กับมันยังไงอะ มันใกล้สำเร็จแล้ว เอ้า เมื่อฉันอยู่ด้านบนฉันสามารถทำลายสิ่งอำนวยได้ จากนั้นสัตว์ประหลาด นั้นจะไม่สามารถทำร้ายใครได้ โอ้ลิฟต์หยุดทำงาน ลิฟต์หยุดทำงานนั่นหมายความว่า เราชนะ เรียกร้องชนะคูณ2เรียกร้องชนะ บทที่2จ้า เปิดแล้วจ้าเหยียบแม่งก่อนเลยมีเมือกด้วยอ่ะ นี่เด็กๆพี่บทที่2แล้วทำได้เปล่า อดเก่งใส่เขาอีกไอ้สัส อ้าว <laughs> ทำได้เปล่านี่ไงนี่ไงแม่งโชว์เลยนี่ไง ไอ้บอกกูทำได้ก่อนมึงอีก ก็อารมณ์แบบเดิมๆแหละแต่แค่ว่าเพิ่มไอ้ดำๆนี่เข้ามา ใช่ไหม เดี๋ยวลองเหยียบดำๆดิ นี่ไม่ได้เลย คำเตือนหน่อยสิ เหมือนเดิมเลย ทุกอย่างก็เหมือนเดิมแหละ หรือเปล่า รอดู รอดูรอดูรอดู รอดูรอดูรอดู